สวัสดีค่ะนี่นะคะจากช่องนินิน in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะวันนี้นี่ก็มาอยู่ที่หอเชียงกองนะคะเป็นหนึ่งในหอของ เจ้านางของเจ้าฟ้าก้อนแก้วอินทแหลงนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยทายาทที่อยู่ที่หอเชียงคองเนี่ยก็คือหลานเจ้าฟ้าก้อนแก้วอินทแหลงนั่นเองนะคะวันนี้น้องๆเขากำลังฝึก รำหางนกยุงอยู่แล้วก็จะมีแฟชั่นโชว์ด้วยนะคะเพื่อที่จะไปโชว์ที่งานปีใหม่ไตวันที่ 26ก็คือพรุ่งนี้เนาะแล้วก็วันที่ 30 วันที่จะรับปีใหม่เดือนนี้นั่นเองค่ะก็เดี๋ยวไปดูน้องๆเขาฝึกกันค่ะ
หอเชียงกองนะคะจะอยู่ทางไปตลาดค่ะข้างหน้าก็จะเป็นสถานีตำรวจจราจรค่ะอันนี้คือบริเวณของหอเชียงกองค่ะ ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็น ที่ทำการที่ปรึกษาที่จะทำปอยปีใหม่ไตเนาะก็เหมือนที่ประชุมประมาณนั้นนะคะก็จัดตั้งป้ายไว้ค่ะ แล้วก็พี่หอมภรรยาของเจ้าลุงเดชหลานชายของเจ้าฟ้าก้อนแก้วอินทแหลงนะคะก็ได้ให้สถานที่คืออำนวยสถานที่ให้น้องๆเขามาฝึกซ้อมฟ้อนรำกันค่ะ
ไม่ซุ้มค่ะ <laughs> เอ้ยอายอาย <laughs> ไม่ซุ้มค่ะไม่ขึ้นอายว่ะ <laughs> สาวๆจะไหนเนี่ย
บริเวณในหอก็กว้างขวางมากค่ะปัจจุบันก็เปิดเป็น ที่เรียนหนังสือด้วยนะคะนี่หอเชียงกองอันนี้เป็นหลังที่2ค่ะใจหลวงบอกมานะคะเป็นหลังที่2เพราะว่าหลังแรกเนี่ยเหมือนไฟไหม้ไปหรือประมาณนั้นนะคะใจหลวงก็รับหน้าที่อาสาสอนน้องๆฟ้อนรำหางนกยุงค่ะซึ่งฟ้อนหางนกยุงเนี่ยสมัยก่อนสมัยตอนที่เจ้าฟ้าปกครองอยู่เนี่ยเขาจะฟ้อนหางนกยุงเฉพาะงานสำคัญและวันสำคัญเท่านั้นค่ะ อันนี้จะเป็นแบบฟ้อนรำหางนกยุงแบบประยุกต์แบบสมัยใหม่ที่ใจหลวงคิดขึ้นมานะคะส่วนแบบเก่าสมัยเก่าเนี่ยนักศึกษาหมู่บ้านวัดอินยังรักษาและฟ้อนรำเก็บมาถึงทุกวันนี้ค่ะ
ไปนะ ค่ะปีเขาเป็นปอกจ้อง อันเป้าซีอันที่เขาชอบกินร้านนานาเขาไม่ขายแล้วเนาะ อันที่เขาเป็นมุสลิมมันอ่ะ เดี๋ยวเลี้ยวกาตึงไหนเต้ อันนี้นี่เป็นโซนพม่าเนาะโซนข้าวแกงพม่า เรายังไม่ค่อยมากินแต่ว่ามันมืดหน่อยนึงนี่เห็นแล้วเห็นแล้วเราไม่ค่อยได้มากินกันเนาะ โซนข้าวแกง นะคะแล้วก็โซนหมูสะเต๊ะ ร้านนี้คนเยอะ หมูสะเต๊ะอย่างเงี้ยร้านหมูสะเต๊ะที่เรากินประจำ เอ้ยวันนั้นพี่เห็นในคลิปน้องใหม่นะเขาก็ไปกินหมูสะเต๊ะอยู่นะ น่าจะมี น่าจะแข่งฟุตบอลกันหรือเปล่าตอนแรกๆคือ ที่ของไกจนเนี่ยเนาะจะจัดงานปอยปีใหม่ไตสมัยก่อนเนาะไม่ใช่ตอนแรกๆขอโทษทีค่ะก็สมัยก่อนเนี่ยจะจัดงานปีใหม่ไตรับปีใหม่ไตปีใหม่นู่นปีใหม่นี่ก็จะมาจัดที่ของไกจนนะคะหรือว่าสนามฟุตบอลในตัวเมือง <laughs> ในตัวเมืองที่อยู่ใกล้ๆกับวัดหัวขวงประจำนะคะแต่พักหลังๆมานี่ไม่ให้จัดแล้วเนาะ เขาก็เลยย้ายไปจัดที่แถวแถวมหาวิทยาลัยที่ทางเชียงพอง งั้นเดี๋ยวเราออกจากขงใกล้จนนะคะสนามกีฬาฟุตบอลที่อยู่ใจกลางเมืองเราจะไปที่ไหนนะที่ใกล้ๆมหาวิทยาลัยเชียงพองนะคะที่เขาจะจัดงานปีใหม่ไตวันที่26ก็คือพรุ่งนี้เปิดงานนะคะ26ถึง30วันที่30ก็จะรับปีใหม่นั่นเองนะคะ ก็เห็นว่าจะจัดแบบยิ่งใหญ่อลังการอยู่นะปีนี้เพราะว่าพี่น้องไทยใหญ่ทางกุนฮิงเนาะ น้ำสางหรืออะไรแถบนี้ก็จะมาเยอะนะคะเห็นว่าจะมาเป็นพันกว่าคน ค่ะ อุ้ย ตกใจ <laughs> ตกใจรถคันใหญ่ เมื่อกี้ไปดูน้องๆเขาซ้อมรำมาแล้วนะคะที่หอเชียงกอง ก็เดี๋ยวตอนนี้บ้านนี้สวย เนี่ยบ้านสมัยก่อนนะ ยังหลงเหลืออยู่นะคะที่สร้างในสมัยของเจ้าฟ้า สมัยก่อนเนี่ยเนาะ ยังหลงเหลือเยอะอยู่ ขึ้นดอยสยามหม่องเหล่นะคะ ตอนเด็กๆอ่ะนี่ก็งงมากว่าทำไมจะต้องเรียกดอยนี้ว่าดอยสยามหม่องเหล่นะคะสยาก็คือสลาเนาะก็คือครูประมาณนี้เนาะหม่องเหล่เนี่ยเป็นชื่อของคนนะคะซึ่งเมื่อสมัยก่อนสมัยคุณตาคุณยายเขาเป็นหนุ่มๆสาวๆอย่างเงี้ย สยามหม่องแหล่เนี่ยเป็นคนที่รวยที่สุดในหมู่บ้านนี้พี่นิน แล้วก็เหมือนเขาบริจาคอะไรสักอย่างเนี่ยแหละมันบริจาคเยอะอย่างเงี้ย เขาก็เลยเรียกรอยนี้ว่ารอยสยามหม่องแหล่นะฮะ โอ้แถบนี้เจริญขึ้นเยอะเลยเนาะพี่นินเนาะ
โอ้ขึ้นมา
โอ้แถบนี้เจริญขึ้นเยอะเลยเนาะพี่นินเนาะ
เนาะ
เหมือนกับว่าเป็นเส้นทางที่จะไปตองจีเนาะแล้วตั้งแต่ที่ลาเซียวฝั่งโน้นมีศึกสงครามนะคะรถ10ล้อรถขนสินค้าต่างๆก็เหมือนเขาเปลี่ยนเส้นทางนะคะเปลี่ยนมาใช้เป็นเส้นเชียงตุงไปอ่ะเนาะก็เลยทำให้แถบนี้อ่ะเจริญ
คึกคัก
คึกคักเยอะขึ้น คืออันนี้คึกคักแล้วใช่ไหมคึกคักแล้วเนาะ <laughs> คึกคักแล้วนะคะคึกคักเยอะขึ้นถ้ามาสมัยก่อนนี่คือจะเงียบเงียบเนาะแล้วก็ พอรถขนสินค้ามาทางนี้เยอะขึ้นเนี่ย มันเป็นยังไงอะ ถนนเสีย รถ 10 ล้อ 12ล้อมาเนี่ยถนนเสียเยอะมากเลยอย่างเช่น
เดี๋ยวฝุ่นก็เยอะ
ท่าขี้เหล็ก เชียงตุงเนี่ยสมัยก่อนขับแค่3ชั่วโมงครึ่ง4ชั่วโมงนะคะปัจจุบันนะต้องขับเป็น5ชั่วโมง6ชั่วโมงอ่ะ160กิโลเองนะคะต้องขับเป็น5ชั่วโมง6ชั่วโมงรถส่วนตัวแต่ถ้าเป็นร
ประจำทาง
ถโดยสารเนี่ยขับกี่ชั่วโมงนะ
7 ชั่วโมงค่ะ
7 ชั่วโมงค่ะ จากท่าขี้เหล็กมาเชียงตุงนะคะถนนคือแย่มากตอนนี้ก็เห็นว่าเขาก็กำลังจะซ่อมแซมปรับปรุงอยู่ค่ะ อ๋อโนบันมีอันเหียงก็
กัญชา
ชิงช้าสวรรค์นะ
เออ
มันใจชิงช้าสวรรค์ก็ใจเนาะชิงช้าสวรรค์เล็กๆจะไหนอ่ะ
เออ
เป็นมาเตะขายโค้ยอ่ะ ยาเพียวที่ไหน
นั่นก็กวดดี
แต่ละอันรถ โอ้ยเกาหลีหรือรถหันกิน อุ้ย เกาหลีหรือรถอ่อนกินอ่ะ จะรู้ รถ โอ้น่าสงสาร <laughs> หรือรถ ฉันสงสารรถ ชิงช้าสวรรค์สมัยก่อนมีเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นที่ขายโค โอ้ที่นี่จะเป็นที่ขายของหมดเลย เตรียมมาขายของกันละ
เขายังบ่มาเลยเนาะ
วันยงเขาอะ น่าสามารถเตอเพื่อนของนินนินก็จะมาขายของนะคะเป็นเพื่อนนินนินด้วยเป็นน้องสาว ต่างไอ้หังเขาเรียกอะไรลูกพี่ลูกน้องเราด้วย อ๋อเต้นก่อนเลยไม่เห็นก็เองรู้
เต้นก็เลยมาใส่ตัวเอง
อ๋อ
ถ้าว่าอู้ก็มาเอาเต้นเนี่ย
เออ เออ
เอาสองถ้าว่าเอาสองห้องเต้นมันก็เข้าอันเดียวกันว่า
เออเออ อ๋อ ก็งงอยู่ว่าทำไมแบบเวทีทำใน indoor เนาะปกติเวทีปีใหม่ไตเนี่ยเขาจะทำแบบ outdoor นะคะ แต่เขามีพยากรณ์ว่าวันที่ 28 29 30 เนี่ยฝนจะตกเขาก็เลย ทำใน indoor แน่เลยไม่แน่ใจ เดี๋ยวดูก่อน
ก็มีเวทีมีเครื่องเสียงมีเครื่องดนตรีด้วยนะคะเห็นว่าปีนี้จะมีการแข่งขันร้องเพลงด้วยเหมือนกันนะถ้าเวทีจัดในอินดอร์ก็ คงจะจุดพลุไม่ได้แน่ปีนี้ส่วนเฒ่าแก่บ้านเฒ่าแก่เมืองเขาที่รับหน้าที่จัดงานปีใหม่ไตครั้งนี้นะคะก็กำลังนั่งประชุมกันอยู่ค่ะก็ดีใจมากเลยค่ะที่ผู้หลักผู้ใหญ่รู้จักช่องนินนินแล้วก็ช่องไตเจียงตุงด้วยนะคะคลิปนี้ก็ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ